Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron.
สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรา Samurai Paint Thailand นะครับผมวันนี้เราก็ได้ชุดสีจากแฟนเพจของเรามานะครับเป็น Honda MSX นะครับผมก็จะมาทำสีเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นสีน้ำเงินวิกเตอร์นะครับรหัสสีก็ H ตอง2นะครับแต่ว่าขั้นตอนแรกเราจะปรับพื้นก่อนเพราะว่าชุดสีเขาขัดมาให้เราแล้วนะครับผมสีที่ผมจะไปปรับพื้นรอบนี้ก็คือ UCY 113 นะครับ
Finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me.
สู่ในขั้นตอนต่อไปนะครับผมขั้นตอนนี้เราจะใช้ H ตอง2ครับในการทำสีจริงนะครับผม
Made a love potion for you. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Oh, feel the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all
มาสู่ในขั้นตอนที่ 3 นะครับผมเราจะมาพ่นนี้นะครับ HG77 นะครับผมตัวนี้อีกแล้ว เคลือบเงาประกายรุ้งนะครับผม เพื่อเราจะทำให้สีมันมีมิตินะครับ
With me.
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับชุดสีมอเตอร์ไซค์ Honda NXS ของคุณต้นชลบุรีนะครับ นี่นะครับ กล่องก็ส่งมานะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราส่งขนส่งเก็บเงินปลายทางเอานะครับ ใครที่ดูแล้วชอบวิดีโอตอนนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจจะทำสีกับเรานะครับ ก็คือส่งชิ้นงานมาเหมือนคุณต้นเนี่ย มาอย่างนี้เลย แต่ต้องขัดมาให้เรียบร้อยนะครับ อย่างต้นนี้เขาก็ขัดมาเนียนมากครับ ขัดจนลึกเกินไปด้วยซ้ำเอาแค่ขัดถ้าเป็นสีเดิมโรงงานก็ขัดเบอร์ 1000 หรือเบอร์ 800 ก็พอนะครับ ขัดให้สีมันด้านแล้วก็ส่งมา แต่ถ้าเป็นสีที่ทำมาก็ต้องขัดให้เข้าเนื้อลึกๆหน่อยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจก็ทัก inbox มาในเพจนะครับใครที่สนใจจะทำสีแอดมินเราจะนัดกันอีกทีนะครับแล้วก็ใครที่เป็นแฟนเพจอยู่แล้วก็ให้ติดตามคลิปต่อไปจะมีสีอะไรอีกอย่างน้ำเงินนี่เรามา2อาทิตย์ละเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็นสีอื่นแล้วนะครับก็ติดตามเราตลอดนะครับเราจะมีของแปลกๆมาทำอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็แข็งเคิงใครอยากทำก็ส่งมาล้างมาให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ